สำหรับวิธีในการสื่อสารกันนะฮะ ที่นี่ง่ายมากเลย นี้ผมก็ลองยกตัวอย่างเนาะเป็น Account ไลน์ ตัวหนึ่ง แล้วก็ลองโทร ฮัลโหล
โอ้
โอ้ เห็นเป็นอะไร
ได้
เห็นเป็นตัวอะไร
อืมเห็นภาพอยู่
เห็นภาพเป็นตัวอะไร
เออ
เห็นภาพอยู่ไหม
เออ เห็น
อ๋อ เพิ่งไปใส่บาตรมา
อืม
อืม แล้วเป็นไงบ้าง น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมเหรอ
เออ
อืม
ฝนตก ตก แต่ว่ามันตกไม่เยอะไง
อ๋อ ฝนตกไม่เยอะ
อืม
อืม ก็ดีละ แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำมันล้นเจ้าพระยาแล้วนะ
เหรอ
เออ อืม แล้วนี่จะมานี่เมื่อไหร่อ่ะ
แม่ไปหาหมอวันที่สิบแปด
อ๋อ หาหมอสิบแปด หาหมอสิบแปด ก็อีกสัปดาห์หน้า ก็ระบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการพูดคุยกันธรรมดา เป็นการพูดคุยกันธรรมดาเนี่ยไม่ยากเลยนะ สามารถที่จะใช้ไลน์ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ เป็นการเรียนมันจะต้องมีการเขียนหน้าจอ มีการอธิบาย มีการใช้สไลด์ขึ้นมาโชว์ มัน มันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะ ดังนั้นเราก็จะไปใช้อีกระบบหนึ่งนะ ที่มีความพร้อมในการเรียนการสอนมากกว่า ผมอยากให้เห็นภาพคร่าวๆว่าที่นี่เนี่ยเราทำการเรียนการสอนหรือว่าการพูดคุยกันอย่างไรนะ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้จริงๆนะ เพราะว่าระบบของเราความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราทุกอย่างมันพร้อมแล้ว สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เหมือนกับเรานั่งอยู่ที่เดียวกันเลย โอเคนะ ก็เห็นภาพแล้วนะว่ามันจะสื่อสารอะไรกันได้ยังไงนะ แล้วเดี๋ยวติดต่อกันเข้ามานะ พูดคุยกันเข้ามาก่อนนะ หรือว่าจะมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังปรึกษาฟรีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่าคนมันเยอะนะ ผมไม่มีเวลา ผมก็คงจะต้องเก็บค่าปรึกษานะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงโปรโมชั่นจริงๆนะ ปรึกษาฟรี เดี๋ยวมาเจอกันที่บางแสน AI Metaverse ครับ
Nice to work with you, MOOK. Do not hesitate to contact her to make an appointment. See you soon in Bangsaen A I Metaverse.